กลิ่นปาก เรื่องที่ไม่มีใครบอกคุณ เสียงจากฟัน EP 7 วันนี้เราจะมาเปิดใจคุยกันเรื่องกลิ่นปาก ที่ใครหลายๆคนไม่กล้าพูด แต่ถ้าไม่พูดมันก็จะแย่ลง ทำไมกลิ่นปากถึงเป็นปัญหาใหญ่ เคยไหมเวลาคุยกับใครเราต้องแอบเบือนหน้าหนี หรือหายใจผ่านปากแทนจมูก แล้วเคยสงสัยไหมว่า หรือเรานี่แหละที่เป็นคนนั้น กลิ่นปากเป็นปัญหาที่คนอื่นรับรู้ได้ แต่เราไม่รู้ตัว บางคนคิดว่าแค่กินกระเทียมหรือไม่แปรงฟันก็มีกลิ่นปากแล้ว แต่จริงๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ สาเหตุของกลิ่นปาก กลิ่นปากหรือที่เรียกว่าฮาลิโทซิส เป็นภาวะที่เกิดขึ้นจากการสะสมของกลิ่นไม่พึงประสงค์ในช่องปากและลมหายใจ โดยมีสาเหตุได้หลากหลาย ทั้งจากภายในช่องปากเอง และจากปัจจัยภายนอก หรือระบบภายในร่างกาย โดยมีสาเหตุหลักๆ ดังนี้ คราบจุลินทรีย์และการย่อยสลายเศษอาหารในช่องปาก หลังจากการรับประทานอาหาร เศษอาหารจะติดตามซอกฟันหรือบนพื้นผิวลิ้น ถ้าไม่ทำความสะอาดอย่างเหมาะสม แบคทีเรียในช่องปากจะทำการย่อยสลายเศษอาหารเหล่านั้น และผลิตสารประกอบกำมะถันระเหย ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของกลิ่นเหม็น คราบจุลินทรีย์และหินปูน การสะสมของคราบจุลินทรีย์และหินปูนรอบเหงือก จะเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจน ซึ่งสามารถผลิตก๊าซและสารเคมีที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นรุนแรง ลิ้นที่ไม่สะอาด พื้นผิวลิ้นโดยเฉพาะบริเวณโคนลิ้นที่มีร่องและปุ่มเล็กๆ ทำให้แบคทีเรียและเศษอาหารสะสมได้ง่าย การไม่ทำความสะอาดลิ้นจะทำให้เกิดกลิ่นปากได้มาก โรคเหงือกและการติดเชื้อในช่องปาก โรคเหงือกอักเสบและโรคปริทันต์ทำให้เกิดการสร้างกระเป๋าเหงือกลึกที่แบคทีเรียสะสม และย่อยสลายโปรตีนจนปล่อยก๊าซมีกลิ่นออกมา ภาวะปากแห้ง น้ำลายมีหน้าที่ช่วยล้างเศษอาหารและควบคุมการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย การขาดน้ำลายทำให้ช่องปากแห้งและมีกลิ่นปากได้ง่าย อาหารและเครื่องดื่มบางชนิด อาหารที่มีกลิ่นแรงหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถสร้างกลิ่นได้ เนื่องจากสารประกอบบางชนิดจะเข้าสู่กระแสเลือดและขับออกทางปอด ทำให้ลมหายใจมีกลิ่นแม้จะแปรงฟันแล้ว การสูบบุหรี่และการใช้ผลิตภัณฑ์ยาสูบ การสูบบุหรี่ทำให้ช่องปากมีกลิ่นควันตลอดเวลา อีกทั้งยังลดการไหลเวียนเลือดไปที่เหงือก ทำให้สุขภาพเหงือกไม่ดี เกิดโรคเหงือกง่าย และส่งเสริมการเจริญเติบโตของแบคทีเรียก่อกลิ่น สุขอนามัยช่องปากที่ไม่ดี การแปรงฟันไม่สม่ำเสมอ ไม่ใช้ไหมขัดฟัน หรือการไม่ทำความสะอาดอุปกรณ์จัดฟันและฟันปลอม ทำให้เศษอาหารสะสมและเกิดกลิ่นได้ง่าย กลิ่นปากมักเกิดจากการสะสมของแบคทีเรียและการย่อยสลายเศษอาหารในช่องปาก ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการรักษาสุขอนามัยช่องปากให้ดี วิธีแก้กลิ่นปากอย่างได้ผล รักษาความสะอาดช่องปากอย่างเคร่งครัด แปรงฟันวันละ2ครั้ง โดยใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์และเศษอาหาร ใช้ไหมขัดฟันทุกวันเพื่อทำความสะอาดซอกฟันที่แปรงฟันเข้าไม่ถึง ทำความสะอาดลิ้นเพื่อลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่น ทำความสะอาดอุปกรณ์จัดฟันและฟันปลอมทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร เพราะเป็นจุดสะสมของเศษอาหารและแบคทีเรียได้ง่าย ควบคุมอาหารและเครื่องดื่ม ลดการกินอาหารที่มีกลิ่นแรงและเครื่องดื่มที่มีกลิ่นตกค้าง และกินผักผลไม้สดแทน เช่น แอปเปิ้ล แครอท ขึ้นฉ่าย ซึ่งช่วยทำความสะอาดฟันและลดกลิ่น งดสูบบุหรี่และผลิตภัณฑ์ยาสูบ การสูบบุหรี่ทำให้เกิดคราบบนฟัน ลดการไหลเวียนเลือดที่เหงือก และทำให้มีกลิ่นรุนแรง การเลิกสูบบุหรี่จะช่วยลดกลิ่นปากได้อย่างชัดเจน ตรวจสุขภาพช่องปากเป็นประจำ ควรพบทันตแพทย์ทุก 6 เดือน เพื่อตรวจฟัน ขูดหินปูน และทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก ถ้ามีโรคเหงือก ฟันผุ หรือติดเชื้อ ควรรักษาให้หาย เพราะปัญหาเหล่านี้เป็นแหล่งก่อกลิ่นที่สำคัญ กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย ที่น่าอายจริงๆ คือ รู้ตัวแต่ไม่ทำอะไร เริ่มง่ายๆ ที่การดูแลปาก ลิ้น และพฤติกรรม แล้วจะมั่นใจขึ้นเวลาพูดกับใคร เสียงจากฟันขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ